ท่านวิรัตน์วรศสิรินก่อนครับเชิญครับ
กราบขอบคุณท่านประธานที่เคารพผมวิรัตน์ วรศสิรินพรรคเสรีรวมไทยครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับทราบ รายงานของท่านคณะ กรรมการการเลือกตั้งกกต.เนี่ยนะครับประจำปี 2562 ก็เป็นปีที่มีการเลือกตั้งทั่วไป ที่มีปัญหาอย่างมากนะครับผมคิดว่าท่านก็คงไม่ปฏิเสธนะครับว่ามีเสียงตำหนิติเตียนท่านมาก มากกว่าคำชมเชย มากเหลือเกินนะครับมีข้อครหามากมายว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยและมีข้อผิดพลาดอย่างมากมาย ท่านประธานครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย เลือกตั้งกี่ครั้งก็ปิดหีบ 15 นาฬิกาทั้งนั้น ทั้งก็แปลกใจทั้งก็สงสัยเอ๊ะท่านเปลี่ยนเป็น 17 นาฬิกาทำไมท่านประธานบ้านผมเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านก็ใหญ่พอสมควรหลายร้อยหลังคาเรือน เลือกตั้งทุกครั้งนะครับท่านประธานหน่วยเลือกตั้งก็จะอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละแต่มาครั้งนี้เลือกตั้ง62เนี่ยหน่วยเลือกตั้งมาอยู่นอกหมู่บ้านมาอยู่ในซอก เล็กๆท่านประธาน ปิดหน่วย ไม่มีใครไปดูการนับคะแนนหรอกครับ 6 โมงเย็นแล้ว มืดมืดเงียบเงียบจะไปทำอะไรกัน ก็ทำกันตามสบายท่านประธานไม่มีใครเห็นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมอ่านในรายงานท่านแล้วนะครับท่านก็ยอมรับนะครับท่านยอมรับแล้วว่า ความผิดพลาดในเรื่องนี้ เรื่องที่เลื่อนเวลาปิดหีบเนี่ยท่านก็ยอมรับแล้วว่าเป็นความผิดพลาดนะครับผมอ่านจากรายงานเลยนะครับ ท่านประธานครับสำหรับคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องพูดถึงคือที่มาครับท่านประธาน เนื่องจากก่อนการจัดการเลือกตั้ง62เนี่ยเราอยู่ในระบอบทหาร คณะกรรมการเลือกตั้ง7ท่าน ก็มาจากการเสนอชื่อของสนช.ซึ่งสนช.ก็มาจากคสช.คสช.ตั้งสนช.สนช.ตั้งกกต.กกต.เลือกตั้งได้หัวหน้าคสช.กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อท่านประธาน พัวพันกันเป็นลูกโซ่ลูกโซ่นะครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ การเลือกตั้ง62เนี่ย ก็ไม่ต่างจากเพียงแค่พิธีกรรมที่จะประทับรับรองความชอบธรรมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเท่านั้น ผมไปไหนมาไหนคนนั้นก็บอกไม่ได้เลือกพลเอกประยุทธ์คนนี้ก็บอกไม่ได้เลือกพลเอกประยุทธ์แต่สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ดีด้วยสูตรคำนวณพิสดาร ประชาชนบอกว่าสูตรพิสดารแต่ท่านบอกว่าสูตรตามรัฐธรรมนูญเป๊ะ มาตรา 91 เป๊ะคำนวณเป๊ะบวกด้วยสว250 คน ได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อท่านประธานครับ กับผมมีข้อสังเกตข้อสงสัยอยู่ 2-3 ประการนะครับจากการที่อ่านรายงานเล่มนี้นะครับท่านประธานประการแรกอยู่ในส่วนที่ 2 หน้า 52 ข้อ 1.6.4 สถิติเรื่องคัดค้านและสำนวนการเลือกตั้งผมคิดว่าจำนวนเรื่องคัดค้านในตารางที่ 5 เนี่ยข้อมูลในส่วนนี้ยังหยาบเกินไปผมอยากจะเห็นการแยกประเภทมากกว่านี้นะครับว่าเรื่องคัดค้านเรื่องร้องเรียนเนี่ยต่างๆมีอะไรบ้าง และผลการวินิจฉัยเป็นประการใด ท่านคณะกรรมการทั้ง7ท่านและแต่ละท่านมีมติอย่างใดจะฮะมติชี้ถูกชี้ผิด ผมคิดว่าควรจะต้องเปิดเผยให้ประชาชนได้ทราบนะครับเสียงข้างมากข้างน้อยเท่าไหร่ใครมีมติอย่างไรประชาชนควรจะได้รับรู้ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับยังมีเรื่องที่ผมไม่เห็นในรายงานนะครับก็คือคำร้องของพรรคเสรีรวมไทยก่อนการเลือกตั้งที่ขอให้ กกต.วินิจฉัยด้วยเหตุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ มีพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ในบัญชีของพรรคพลังประชารัฐนะครับ พรรคเสรีรวมไทยได้ยื่นเรื่องขอให้ทางกต.ยุบพรรคพลังประชารัฐโดยขอให้เทียบเคียงกับกรณีของพรรคไทยรักษาชาติ แต่เรื่องนี้ท่านประธานสุดท้ายท่านกกต.ท่านก็ได้วินิจฉัยยกคำร้องไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับเข้าใจดีนะครับเพียงแต่สงสัยว่าคำวินิจฉัยทำไมไม่ได้ปรากฏอยู่ในรายงานเล่มนี้เท่านั้นเองนะครับท่านประธานครับยังมีเรื่องร้องเรียนอีกเรื่องที่ไม่เคยเห็นว่ามีการวินิจฉัยไปแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับเช่นเรื่อง การตั้งชื่อพรรคพลังประชารัฐ ที่พ้องกับโครงการของรัฐคือโครงการประชารัฐ ทำให้ประชาชนเข้าใจได้ว่า มีความ เกี่ยวพันกัน กับโครงการของรัฐนะครับระเบียบกต.ว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2563 การจัดตั้งพรรคการเมืองชื่อของพรรคการเมืองต้องไม่มีคำหรือข้อความดังต่อไปนี้ 1. ชื่อกระทรวงกรมหน่วยงานรัฐเป็นต้น 2. ชื่อที่ก่อให้เกิดความสำคัญผิดว่าเป็นของรัฐบาล ท่านประธานครับฉันรองเลขากต.ชื่อพลังประชารัฐและโครงการประชารัฐทำให้ประชาชนสำคัญผิดหรือไม่ครับ แน่นอนสำคัญผิดแน่นอนแต่ว่าท่านประธาน ระเบียบที่ห้ามตั้งชื่อพรรคเหมือนกับหรือคล้ายกับหน่วยงานรัฐหรือโครงการรัฐเนี่ยมีมาตั้งแต่อดีตแล้วครับมีมานานมากแล้วทำไม่ได้เขาห้ามแล้วก็ไม่มีใครเขาทำหรอกครับแต่ว่าที่ทำได้ก็เพราะว่า ช่วงออกระเบียบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 เนี่ย เกิดช่องว่าง ก็เลยไปจดทะเบียนตอนนั้น ใช่หรือไม่มีนกรู้ และนกไม่รู้ เลยไปจดทะเบียนได้ในตอนนั้นก็ไม่ทราบว่าใช่หรือไม่นะครับจดปี 2561 แต่ระเบียบออกปี 2563 ก็เป็นไปโดยประการฉะนี้นะครับอีกประการหนึ่งครับท่านประธานครับ เรื่องทุจริตการเลือกตั้ง กกต.มีผลการจัดการกับเรื่องทุจริตการเลือกตั้งที่ถือได้ว่าต่ำมาก อาจจะสูงเกินไปด้วยซ้ำไปอาจจะต้องใช้คำว่าไม่มีเลยไม่ใช่ต่ำอย่างเดียวแต่ไม่มีเลย ในขณะที่ประชาชนเนี่ยทั่วไปเขารับรู้กันโดยทั่วไปว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันไปทั่ว แต่กกต.ไม่สามารถจับการทุจริตได้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันแม้แต่ครั้งเดียวจะเพียงมีผลงานสักชิ้นท่านประธานใบส้มที่เชียงใหม่เขต8ใส่ซอง 2,000 บาทให้พระ ศาลก็พิพากษายกครับเสียหายต่องบประมาณแผ่นดินต้องจัดเลือกตั้งใหม่เปรียบเทียบกับลำปางที่มีทั้งพยานหลักฐานซื้อขายเสียงชัดเจนคนเดินโพยซื้อเสียงเอาเงินมาให้ เงินเนี่ย2 คนนะ ฝากให้แม่ด้วยกาเบอร์1นะ ให้เงินเสร็จพูดเสร็จเดินออกไปยังหันมาชูนิ้วเบอร์1นะ อย่างนี้กกต.ให้ใบเหลืองครับท่านประธาน ใบเหลืองหมายความว่าอะไรคลุมเครือ ไม่ชัดเจน ใช่หรือไม่ครับกกต.หรือว่าจะต้องจับให้ได้ว่าผู้สมัครเนี่ยเดินมาแจกเงินเองถึงจะชัดเจนอย่างนั้นเหรือครับไม่อยากจะพูดว่าสิ้นเงินสิ้นเปลืองงบประมาณนะครับแต่เสียดายภาษีประชาชนฝากถึงคณะกรรมการ ทั้ง7ท่านด้วยนะครับท่านประธานครับเรื่องกลไกผู้ตรวจการเลือกตั้งท่านประธานผมขอเกินเวลานิดหน่อยนะครับ ก็เป็นปัญหากลไกที่สูญเปล่าเนี่ย ใช้งบประมาณดำเนินการถึง500 ล้านบาทแต่ไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน เป็นเรื่องเป็นราวสักแต่เรื่องเดียวท่านประธานครับท่านเสรีพิศุทธ์เชิญมาถามในกรรมาธิการปปช.ว่ามีการซื้อขายเสียงกันเต็มไปหมดท่านไม่เห็นเหรอท่านประธานทราบไหมครับผู้ตรวจการเลือกตั้งของกต.เนี่ยตอบว่าอย่างไร ท่านประธาน พูดอะไรจะขำ ตอบว่าก็ท่านเห็นเนี่ยแต่ผมไม่เห็น ท่านรองเลขาท่านคิดว่าอย่างไรนะครับท่านตอบว่าท่านเห็นแต่ผมไม่เห็นท่านประธานครับผมว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งในทำงาน คุ้มค่ากับเงินภาษีประชาชนหรือไม่ครับเนี่ย ที่จริงคำถามนี้ผมควรจะถามไปยังกกต.ทั้ง7ท่านมากกว่าคณะกรรมการกกต.ทำงานคุ้มค่ากับเงินภาษีประชาชนหรือไม่สุดท้ายนะครับท่านประธานเลยเวลามาเยอะแล้วกับผมขอกราบพระคุณรายงานที่เสนอต่อสภาและขอย้ำว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นองค์ประกอบสำคัญในกลไกนะครับตามระบอบประชาธิปไตยของไทยสมควรอย่างยิ่งที่ท่านจะมีบทบาทนะครับในการจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ยั่งยืนสถาพรอย่างแท้จริงต่อไป กราบพระคุณท่านคณะกรรมการและขอบพระคุณทุกท่านนะครับและขอบพระคุณท่านประธานด้วยครับขอบพระคุณครับ